ควรจะต้องเขียนกี่คำใน IELTS writing นะในข้อสอบเขียนของ IELTS writing หลายคนบอกว่าเขาบอก at least two hundred fifty words หรือ at least one hundred fifty words ถ้าหนูเขียน one hundred fifty-one words หรือว่า two hundred fifty-one words อย่างนี้ได้ไหมคะเอ่อเขาขอ minimum สองร้อยห้าสิบ กับ minimum หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าหนูให้เขา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หรือ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ได้ไหม ถ้า examiner นับคำแล้ว แล้วเขานับได้ สองร้อยห้าสิบเอ็ด พอดีกับที่หนูเขียนนะ หนูจะไม่โดนหักคะแนน แต่ถ้าเขานับแล้วเขาได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ย มันก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณการให้คะแนนของ examiner แล้วว่าเขาจะหักหรือเขาจะไม่หัก เพราะว่าโจทย์เขาก็บอกอยู่แล้วว่า write at least one hundred fifty words แปลว่า minimum หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ เว็บที่กำลังจะเปิดให้ดูเนี่ยเป็น IELTS Advantage นะ ไปดูกันว่าเว็บไซต์นี้เขาจะบอกว่าไง How many words should I write in the IELTS exam? นะ รูปแรกคือ stop ไม่รู้ stop คืออะไร ต้องหยุดเมื่อไหร่ใช่ไหมอ่ะเขาบอกว่า this is one of the most common questions my students ask me and it is always interesting to hear how many different opinions there are นะเขาบอกว่า unfortunately there is one really bad advice and misconception surrounding this question หลายคนนะ ให้คำคำเขาเรียกว่าอะไรคำแนะนำที่ผิดแล้วก็เหมือนจะสร้างความเข้าใจผิดเกี่ยวกับคำถามนี้คำถามคือหนูควรจะเขียนกี่คำใช่ไหมใน writing The two worst pieces of advice I have heard are you don't have to write two hundred fifty words in writing part two. ten percent below this is okay. You should write as much as possible to get a good mark. โอเค สองอันนี้เขาบอกว่าบางคนก็แนะนำว่าไม่ต้องเขียนถึง สองร้อยห้าสิบ ก็ได้ น้อยกว่าสัก สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะ กับอะไร ถ้าเขียนให้มากที่สุดเท่าที่จะเขียนได้จะทำให้คะแนนได้ดีขึ้น จริงๆไม่ต้องอ่านต่อแล้วพี่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ในการที่เราเขียนน้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ คำเนี่ย แล้วจะโดนหักหรือไม่หักคะแนนเนี่ย มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของ examiner ว่าเขา จะหักไหม บางคนเขาก็ใจดีเขาก็ให้ใช่ไหม ถ้าบทความหนูดีอะหรือบางคนถ้าเขาแบบโอ๊ยบทความก็อ่านไม่รู้เรื่อง main idea ก็ไม่เคลียร์แล้วยังเขียนไม่ครบอีกอย่างเงี้ยนะเขาก็ไม่รู้ว่าจะเอาคะแนนตรงไหนมาชดเชยให้ ก็อาจจะโดนหักถูกไหมเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของ examiner ถือเป็นที่สิ้นสุดนะ และอีก advice หนึ่งที่เขาบอกว่าคนก็บอกมาอีกว่าให้เขียนให้เยอะที่สุด มันไม่ใช่ว่าให้เขียนให้เยอะที่สุด แต่งานเขียนของหนูมันต้องออกมาดีด้วยนะ แล้วก็ต้องตรงกับ requirement ที่เขาขอนะอ่ะทีนี้เอ่อจริงๆแล้วหลักๆเนี่ย ถ้าสรุปให้ฟังเขาพูดว่าไง เขาบอกว่า if you write less than these totals, you will lose marks under task achievement อ่าถ้าเขียนน้อยกว่าคำที่เขากำหนดจำนวนคำที่เขากำหนดให้ จะเสียคะแนนในหมวดของ task achievement เห็นไหม เพราะว่า task achievement ถือเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการให้คะแนน IELTS นะ because you haven't answered the question properly. IELTS examiner have to sit and count all your words for this reason. It is really heartbreaking when a good candidate produces great answer and only write two hundred forty-nine words in part two. Unfortunately, we have to mark them down นะ เห็นไหมเขาบอกว่าถ้าเขียนดีขนาดไหนเราได้แค่ สองร้อยสี่สิบเก้า คำอะไอ้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใน task achievement อะก็ต้องโดนหักนะ จะต้องโดนหักคะแนน แต่จะหักน้อยหักมากอันเนี้ยไม่รู้ว่าเขาหักยังไงนะอ่ะเขาบอกว่าไง ถ้าต้องเขาถ้าคนแนะนำว่าให้เขียนเยอะเพื่อให้ได้คะแนนเยอะ เห็นไหมคนคนนี้เขาพูดว่า this is a bad idea for a few reasons นะเขาบอกว่าไงบ้าง if you spend too much time on one question, you are sacrificing marks on the other part. เขาให้เวลาเราหนึ่งชั่วโมงใน IELTS writing ถูกไหมเขาให้เราเขา suggest ว่า task ที่หนึ่งให้ใช้ ยี่สิบ นาที task ที่สองให้ใช้ สี่สิบ นาที เขาบอกมาเพราะเขามีจุดประสงค์ที่ต้องการที่จะช่วยเราเป็นคำแนะนำที่มันมี hidden meaning อยู่ข้างในอะว่าถ้าอยู่เขียน part task two ไม่เสร็จอะ you อาจมันอาจจะมีผลกับคะแนน you ถูกไหม แล้วมันก็เป็นจริง เพราะว่า task two ของ writing ใน IELTS เนี่ย ที่เขาบอกให้หนูใช้เวลา สี่สิบ นาทีอะมันมีคะแนนเป็น double นะ หนูได้เท่าไหร่เขาก็คูณสอง แต่ task หนึ่งของ writing อะนะเขาไม่ double ไงนะเขาแล้วเขาก็ให้จำนวนคำน้อยกว่า task ที่สองด้วยถูกไหมเขาบอกให้เขียนแค่ขั้นต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบนะไม่เอ่อให้เขียนขั้นต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบคำให้ใช้เวลาแค่ ยี่สิบ นาทีพอ ข้อสอบเขาออกแบบดีไซน์มาแล้วว่าเขาต้องการวัดอะไรในแต่ละ task เพราะฉะนั้นควรจะทำตามที่เขาแนะนำนะ อันนี้ก็จะเป็นบทความที่ไขข้อข้องใจให้ใครหลาย ๆ คน